เก็งโจท TOEIC ประจำวันกันนะฮะข้อนี้ถือว่าท้าทายพอสมควรครับ เฉลยเร็วๆก่อนตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy ให้นักเรียนจำไว้ก่อนนะว่า adjective เนี่ยสามารถขยายคำนามได้ adjective คือคำขยายคำนาม คือคำขยายคำนาม สูตรหลักๆเนี่ยคือ adjective สามารถวางไว้หน้าคำนามได้ จริงๆ วางไว้หลัง linking verb ก็ได้ แต่ขอไม่พูดถึงตอนนี้นะ adjective วางไว้หน้าคำนามได้ เช่น KruBird บอกว่า an old house old เป็น adjective ขยายคำนามคือคำว่า house แบบนี้เป็นต้นนะฮะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่า adjective ที่วางไว้หน้าคำนาม จะมีกี่ตัวก็ได้เว้ย อาจจะมี 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 50 ตัวก็ได้ แต่ปกติเขาก็เขียนกันแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นแหละ ทีนี้สมมติอยากเติมเพิ่มไปอีกก็ได้นะ adjective เนี่ย เช่นเป็น a beautiful old house บ้านที่เก่าแล้วก็สวย beautiful ก็เป็น adjective old ก็เป็น adjective adjective ทั้งสองตัวนี้ต่างขยายคำว่า house เช่นเดียวกันฮะ คือบ้านหลังเนี้ยทั้งเก่าแล้วก็สวยด้วย เคยเห็นไหมบ้านโบราณ เก่าๆ ดูคลาสสิกดีถูกไหมฮะ แต่ถามว่ากล้าไปอยู่ไหมบางหลังอาจจะไม่กล้านะครับ ถ้าเกิดเก่ามากเกินไปนะ มี 3 ตัวก็ได้ สมมติเราบอกว่า delicious Italian seafood pasta pasta เป็นคำนามเนาะ ส่วน seafood จริงๆ แล้วก็เป็นคำนามมาแหละ แต่ในที่นี้มันทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำว่า pasta Italian เป็น adjective ขยายคำว่า pasta delicious ก็เป็น adjective ขยายคำว่า pasta คือ pasta รส seafood เป็นพาสต้าแบบอิตาเลียน คือเป็นสูตรของชาวอิตาเลียน แล้วก็อร่อยด้วย ดังนั้น adjective หน้าคำนามมีกี่ตัวก็ได้ adjective หน้าคำนามมีกี่ตัวก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของเรา เอ๊ะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะฮะ ในโจทย์ของเราเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าหลังช่องว่าง มีคำว่า cutting edge software solutions solutions เป็นคำนามแปลว่าการแก้ปัญหา ส่วนคำว่า software software หลายคนรู้จักอยู่แล้วนะหมายถึงชุดโปรแกรมที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ จริงๆ เป็นคำนาม แต่ในที่นี้ software ทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำว่า solutions ส่วน cutting edge ก็เป็น adjective เช่นกันนะขยายคำว่า solutions แปลว่าทันสมัยหรือล้ำหน้า ถามว่าช่องว่างที่หายไปตรงเนี้ยสามารถเป็น adjective ตัวที่ 3 ได้ไหม ถามว่าช่องว่างที่หายไปอ่ะเป็น adjective อีกตัวหนึ่งได้ไหม ได้ เพราะว่า adjective หน้าคำนามมีกี่ตัวก็ได้ เราติ๊กไปเลยนะ ตรงนี้อาจจะเป็น adjective แล้ว แต่ใน choice อะ KruBird เคยสอนหนูมาว่า adjective อ่ะมันมักจะลงท้ายด้วย oic us less full ive อะไรพวกนี้ แต่ใน choice ไม่มี oic us less full ive เลย KruBird ถ้าไม่มีให้ใช้แผนสำรองฮะ ให้จำไว้ว่า adjective บางตัวอาจจะลงท้ายด้วย ing หรือ ed ก็ได้ adjective บางตัวอาจจะลงท้ายด้วย ing หรือ ed ก็ได้ ดังนั้น b boy มีสิทธินะ ถ้าแปลไม่เก่งตอบ b boy ไปเลย น่าจะถูก แล้วก็ถูกจริงด้วยนะฮะ เดี๋ยวแปลให้ฟังก่อน personalized เป็น adjective ครับ มันจะมีความหมายแปลว่า ที่ออกแบบมาให้คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะ ดูโจทย์ของเรานะฮะ โจทย์ของเราเขาบอกว่า บริษัทที่ชื่อว่า MNO Tech ตรงเนี้ยเขาอะเก่งฉกาจมาก ในการผลิตซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยล้ำหน้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยออกแบบให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้าบริษัท KruBird ซื้อเขาก็ออกแบบให้ใหม่ ถ้าเกิดบริษัท Apple ไปซื้อเขาก็ออกแบบให้ใหม่ ออกแบบให้สำหรับบริษัทนั้นๆ โดยเฉพาะเลย คิดใหม่ทำใหม่ตลอดนะฮะ เพื่อที่จะช่วยให้ธุรกิจต่างๆ เนี่ยเขาสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบเป็น B boy ถูกแล้ว เพราะหมายถึงผลิตซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อองค์กรใดองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูศัพท์ในโจทย์ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเวลา KruBird แปล KruBird จะแปลแบบธรรมชาติ นักเรียนอาจจะคิดตามไม่ทันว่าเอ๊ะทำไม KruBird แปลเป็นแบบนี้ เริ่มจากคำแรกคือคำว่า Excel รู้จักโปรแกรม Excel เนาะ Excel เป็น verb ฮะ มันจะแปลว่าเก่งฉกาจ KruBird แปลว่าเก่งฉกาจแล้วกัน อันนี้ dictionary version KruBird แปลว่าเก่งฉกาจนะฮะ ส่วนคำว่า solution โดยปกติมันจะแปลว่าวิธีการแก้ปัญหา แต่ในที่นี้มันจะหมายถึงว่าบริษัทเนี้ยมีบริการให้มีบริการขายซอฟต์แวร์ หรือไม่ก็ให้บริการเกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์ฮะ ส่วน cutting edge จะแปลว่าล้ำหน้าทันสมัยอยู่แล้วเนาะ streamline จะแปลว่าทำให้ราบรื่นขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้น KruBird เลยแปลแบบนี้ไงว่า บริษัทแห่งนี้เขาว่าเก่งมากในการผลิตซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย แล้วซอฟต์แวร์เนี่ยนะออกแบบมาเพื่อองค์กรใดองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะ เพื่อช่วยให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น สื่อประมาณนั้นนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อ KruBird พูดกำกวมเนาะที่มีคำว่า personalized เพราะคำนี้จะขยายคำว่า software solution ซึ่งสื่อถึงผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ บริษัทเนี้ย เขาว่าขายซอฟต์แวร์ให้องค์กรต่างๆ บริษัทต่างๆ แต่ไม่ใช่ว่าขายเหมือนกัน คือถ้าองค์กรไหนมาซื้อก็ออกแบบให้องค์กรนั้นโดยเฉพาะ ครูเบิร์ตทำไมไม่ตอบข้อ A ล่ะ เพราะจริงๆ adverb อะขยาย adjective ได้นี่ จริงๆ ly อยู่หน้า adjective ได้ แต่ผิดเพราะความหมายไม่เหมาะ เนื่องจาก personally จะแปลว่าโดยส่วนตัว โดยส่วนตัวแล้ว มันก็จะไม่เข้านะ มันกลายเป็นว่าเก่งมากในการขายซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยโดยส่วนตัวแล้ว คืออะไรไม่เข้าใจ ส่วนข้อ C ผิดเพราะเป็นคำนามฮะ D dog ผิดเพราะเป็น verb ลงท้ายด้วย I ส่วนใหญ่มักจะเป็น verb อย่าลืมไปทวนในคอร์ส TOEIC Go นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตฝากคำคมครับ คำคมในวันนี้เนี่ยมีคำว่า person อยู่ด้วย แต่ขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง มีร้านขายรองเท้าร้านหนึ่ง เจ้าของชื่อว่าอาลี เขาก็ขายรองเท้าไปเรื่อยๆ ไม่ได้โด่งดังอะไร มีอยู่วันหนึ่งนะฮะ มี คนที่ไร้บ้านคนหนึ่งเขาเดินถือรองเท้ามา เขาขอให้อาลีช่วยซ่อมหน่อย เนี่ยเขาเก็บเงินได้ แต่ก็ไม่เยอะนะ อยากให้ซ่อมเพราะว่าร้านรองเท้าร้านอื่นไม่มีใครซ่อมให้เขาเลย เพราะเห็นว่าเขายากจนมาก อาจจะไม่มีเงินจ่าย แล้วก็รังเกียจบ้างในบางร้านอะไรแบบนี้ อาลีก็เขามีความเห็นใจ เขาก็ไม่แค่ซ่อมให้นะ คือไอ้คู่ที่ยาจกถือมาก็ซ่อมให้ด้วย แต่ก็ให้รองเท้าคู่ใหม่ไปด้วย ถึงแม้ไอ้คู่ที่ให้ไปฟรีเนี่ยไม่ได้แพงหรอก แต่ก็เป็นคู่ใหม่เอี่ยมเลย ยาจกก็ซาบซึ้งมาก ใส่รองเท้าใหม่เอี่ยมเดินแบบ เฉิดฉายอยู่บนถนนในเมืองเลย ปรากฏชาวบ้านชาวช่องก็สะดุดตาไง เฮ้ย คนนี้แต่งตัวดูยากจนมาก แต่ทำไมรองเท้าใหม่เอี่ยมอ่องแบบนี้ ก็เลยเข้าไปถามว่าได้รองเท้ามาอย่างใด ขโมยมาหรือเปล่าเนี่ย ยาจกคนนี้บอกว่าไม่ได้ขโมย อาลี ร้านขายรองเท้าร้านนู้นน่ะ ท้ายปากซอยอ่ะ ท้ายปากซอยคืออะไรวะ ท้ายซอยอ่ะ เขาให้มาฟรีเขามีน้ำใจมาก ออกเป็นข่าวกระจายไปทั่วเมืองเลยนะฮะ ปรากฏว่า คนก็ชื่นชมอาลีกันเยอะมาก แห่กันมาอุดหนุนร้านอาลี ร้านรองเท้าร้านอื่นเนี่ยเห็นดังนั้น เฮ้ย อาลีดัง เพราะว่าบริจาครองเท้าให้คนจน เขาเลยทำตามกันบ้างนะฮะ อาลีเห็นแล้วว่าการช่วยเหลือคนจนเริ่มเป็นเทรนด์แล้ว และอาลีเป็นผู้นำเทรนด์ใช่ไหม เขาเลยคิดแคมเปญมาว่าเขาจะบริจาครองเท้า 10 คู่ทุกเดือนเลยเป็นแคมเปญ ร้านอื่นก็ทำตามอีกนะฮะ วันนี้คำคมเนี่ยเขาฝากไว้ว่า be the person who leaves footprints footprints แปลว่ารอยเท้าฮะ footprint รอยเท้า of kindness and compassion wherever you go. Kindness คือความเมตตากรุณา Compassion คือความเห็นอกเห็นใจคนที่เดือดร้อนอยู่ณขณะนั้นอยากช่วยเหลือเขาอะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เขาบอกว่าจงเป็นคนที่ทิ้งรอยเท้าแห่งความมีเมตตาและความเห็นอกเห็นใจผู้ที่เดือดร้อน ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไปที่แห่งใดก็ตามฮะพูดง่ายๆก็คือว่าจงเป็นตัวอย่างที่ดีในการมีจิตใจที่เมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนมาเห็นเรา แล้วเขาชื่นชมเรา เขาอาจจะทำตามก็ได้ อย่างเช่นนักเรียนจะสอบ TOEIC แบบนี้นักเรียนพยายามคบค้าสมาคมกับคนที่เขาฝึกฝนอย่างหนักไปด้วย เพราะอะไร เพราะนักเรียนมีแนวโน้มที่จะทำตามมากขึ้น อย่าง KruBird เนี่ยจะโชว์คะแนนบ่อยๆ บอกตามตรงว่าจริงๆไม่อยากโชว์เท่าไหร่ เพราะว่าไม่อยากเป็นเป้าว่าเฮ้ยอวดคะแนนอีกแล้วนะ แต่จำใจเอาไม่ใช่จำใจจำเป็นต้องโชว์ เพราะว่า KruBird สอน TOEIC ใช่ไหมก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ทีเนี้ยประโยชน์ของการโชว์คะแนนคือมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจไงว่าเฮ้ย KruBird จบวิศวะปิโตมา KruBird ยังได้ 990 เต็มเลย อาจารย์ที่สอนเรามาเขายังได้เต็มเลย เราก็มีสิทธิ์ได้คะแนนเยอะได้ ดังนั้นเนี่ยคบค้าสมาคมกับคนที่เขาเตรียมตัวสอบ TOEIC อย่างเข้มข้น แล้วก็มาทำโจทย์ในหน้าเพจ KruBird บ่อยๆ หรือใครลงเรียน KruBird อยู่แล้วนะ พยายามเรียนให้ได้ต่อเนื่อง อันดับแรกเลยพื้นฐานน้อยเรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลยแค่ 30 กว่าชั่วโมง เพราะตรงนี้มีครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบ reading listening มีครบหมดเลย เวลาเหลือฮะดูดิอัปเดต เพราะเป็นการเก็งโจทย์ว่าช่วงนี้ออกสอบ เรื่องอะไรศัพท์คำไหนเป็นพิเศษ มันจะช่วยตี scope ให้แคบขึ้นดีกว่าไปท่องจำทั้งโลก แล้ว KruBird ให้โจทย์มาเกินเกินหลายพันข้อเลยทั้งแพ็กเกจเนี่ยจริงๆ ทั้งแพ็กเกจราคา 15,000 บาท แต่บางโปรนะอาจจะไม่ถึง 3,000 ก็สามารถซื้อได้แล้ว ลองถามผู้จัดการบุ๊กดูที่ LINE ID @krubirdhome LINE ID @krubirdhome ไม่แน่นะฮะนักเรียนอาจจะเป็นคนที่ทิ้งรอยเท้า แห่งความสำเร็จในการสอบ TOEIC ให้คนอื่นเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ แล้วเขาปฏิบัติตามก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ